ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าๆครับ สามทุ่มสิบห้านาที ยังไม่ดับนะครับ หลอดไฟจากโซลาร์เซลล์ แสงเริ่มหรี่ลงเองเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่ามันจะดับตอนไหนครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มนะครับ ดับแล้วครับ ตั้งแต่ห้าโมง ถึงสี่ทุ่ม ก็ถือว่า เพียงพอครับ สำหรับการใช้งานของผม สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
ใส่เครื่องแล้วได้ฤกษ์ได้ยามแล้วครับ ต้มปลาต้มปลา ปลากดน้อยครับ ตัวมันน้อยก็เลยใส่ไปทั้งตัวเลย เนาะ เป็นตัวใหญ่เขาก็จะมาสับเป็นชิ้นๆ รสดีใส่รสดี ผงปรุงรส และเกลือ อันนี้เขาไม่ต้องคนเนาะ เพราะว่ามันจะคาวมากเนาะ นี่ทีเด็ดครับ ใบมะขามอ่อน ล่างนะ
ที่จริงเขาว่า
อันนี้ก็เดี๋ยวคั่วตำครับ
โลละสี่ห้าบาท
ตำพริก
นี่เหรอ
ใส่น้ำปลาร้านะครับ
ยังอยู่เด้
เรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนู
อีกอย่างนึงแถมนึงไง
นี่
เดี๋ยวใส่ นี่ไปเอาพ่อใส่แบบ
ทอดไก่ครับ เมนูที่สอง
มาสายเลย
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตำครับ ตำแล้วก็ปรุงเครื่อง น้ำพริกครับ ทำการชาร์จโซลาร์เซลล์แล้วครับ รับแสงแดด
โอ้โหหอนเลยวะ มันอยู่
เรียบร้อยแล้วทุกเมนูครับ กินข้าวเช้ากันครับ กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วครับ แปดโมงกว่าๆเดี๋ยว เตรียมพร้อม ลงมือทำงานกันแล้วครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฟังเสียงไก่ป่าขันกันครับ โอ้โห